สวัสดีค่ะ พี่อีฟนะคะ จาก Eve My Tube นะคะ นี่นะ ตอนนี้อยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ ในโซนแลบ เอ้ย Sweet Lab นะคะ มาอุดหนุนนี่ ไอติมสีดำเป็นไอติมเมลอนผสมชาโคนะคะ เป็นโคนอะไรพี่อีฟก็ลืมถามแต่ว่าทานได้นะคะ
Okay.
เขาเรียกว่าไอติมชาโคนะ สีดำเมี่ยมเลย <laughs> มันโดดเด่นน่ากินมากเลย อุดหนุนมาจากร้าน เมลอนสตอรี่นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะ เป็นโคนแล้วก็มีชิ้นเมลอนสองชิ้น เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เพราะตอนนี้มันเริ่มละลายแล้ว เขาก็ให้ช้อนมาหนึ่งคำนะคะ แต่พี่จะลองกัดเลยนะคะ อือหือ สีดำค่ะ แต่ว่า รสชาติเป็นเมลอนสุดล้วนๆเลย แต่มันก็จะเหมือนแบบขมๆ เหมือนแบบไม่ได้ขมอ่ะ มันรู้สึกผสมอะไรบางอย่างไปอ่ะ น่าจะเป็นโคนอ่ะ อย่างที่เขาบอกก็คือไอติมชาโคนะ อร่อยนะ เมลอนมากๆ เนื้อไอติมนะคะ เขาจะแบบว่า ปั่นแบบไม่ละเอียดมากนะ มันละเอียดแต่ว่ามันเหมือนเนื้อโคนนะคะ ลักษณะเหมือนเนื้อโคนเลย แพคเกจจิ้งของเขานะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นแบบว่ากลวยใช่ปะ โคนของเขาเป็นสีดำนะ เป็นโคนช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเมลอนมาให้สองอัน รสชาติโดยรวมนะคะ อร่อยสไตล์เมลอนทั่วไปค่ะ ก็คืออร่อย <laughs> มันแปลกเพราะว่ามันเป็นไอติมสีดำ อืม อร่อย นี่ ชุ่มฉ่ำมากๆ รสชาติของไอติมนะคะ ก็ไม่ได้หวานเกินไปนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะ อยากจะลองกินไอติมชาโคสีดำอย่างนี้นะ ตอนนี้ละลายหมดแล้วนะ มาอุดหนุนได้นะคะ ที่ตรงโซนสวีทแลบนะคะ ตรงร้านเมลอนสตอรี่นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ต้องขอตัวไปกินไอติมชาโคสีดำนี้ก่อนนะ เพราะว่าละลายหมดแล้วนะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Eve My Tube ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย นี่เมลอนจุ่มชาโค ไอติมชาโค <laughs> ละลายหมดแล้ว บ๊ายบาย
I'd love to.